ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ค่อนค่ำๆครับค่อนแลงแล้วครับ ออกมาต่อนกครับ ออกมาต่อนกอัน ทางอัน บ้านอีเชียครับ เขาก็บ่ละเกี่ยวหรอกครับพอดีเขาสุกครับ ตอนนี้เขาห่วงอยู่ครับ อาจารย์เขาห่วงกันครับ เสียงดีก็สมานจักหน่อยอยู่ครับ เสียงกลางแต่ว่ากลางขึ้นแล้วครับ แต่ว่าเสียง อยากฮ้องจักหน่อยนะอาจารย์ เพราะว่าผมนั่งรุ่นอยู่นี่แหละ อยากให้มันเห็นคนหน้าโดนนี้ ตามเดิมนะครับ รอรุ่นมื้อนี้ คันนั่นก็สิรุ่นฮอดค่ำจักหน่อยล่ะครับ อาจารย์เพราะว่าออกมาค่ำเด้อครับมื้อนี้ ใหญ่ ใหญ่ค้อนสองครับ ว่าหันใส่ใกล้ใกล้ถนนครับ มดแดงเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ ระวังคักๆขึ้นน้ำเสาครับมดแดง ใส่ต้นขามครับ แต่ว่าก็ใส่บ่ดีปานใดอาจารย์ แต่ว่ามันหวงอยู่ครับ เต้นอยู่ครับ หวงหมากเขาแล้วอาจารย์ ลักษณะมัน โอ้ได้ตัวนี้ ก็สิไข่อยู่ครับ เสียงดีครับ สมานเงียบอยู่ครับ แต่ว่า รอรุ่นครับอาจารย์ เพราะเรื่องมดแดงครับมดแดงนี่ ตอนกลางเว้นนี่อยู่ต้นไม้บ่ค่อยมี แต่ว่ายามมื้อแลงอากาศเย็นๆมันสิขึ้นไปหานกต่อครับขึ้นน้ำสาวเลยเหรอครับ พี่น้องซุมื้อนี่ โอ้ระวังครับ อาจารย์ ผม คันแย่สาวขึ้นไปแล้วนี่คันนกดิ้นไหมอาจารย์ คันนกดิ้นดิ้นนี่แม่นแล้วครับมดแดงครับ ละอย่าชะล่าใจครับตรวจเบิ่งดีๆเอาอาจารย์เดี๋ยวผมกระลุ่นก่อนครับ เดี๋ยว ใส่ต้นงามๆหน่อยอาจารย์ แต่ว่าผมใส่ฝ่าวโพด ครับผมอาจารย์ อยู่ใกล้ๆกันแหล้วครับ นกตัวนี้คิดว่าเพราะว่าเสียงมันใกล้ๆกันไหม คู่เหย้าครับ คู่เหย้าครับ คันมิดเสียงเดียวเนี่ยผมใช้โยเลยครับ จัด โอ้ยจะเป็นต้นงามครับเดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้เบิ่งเลยอาจารย์ต้นมัน เงียบครับ เบิ่งลักษณะก็ได้ครับตรงหน้า มาเขาเรื่องเหลืองครับ มิดไปแล้วครับ มิดบ่แม่นนกกวดเด้ออาจารย์ผมก็แนมๆอยู่เด้อ ถ้าสมาน คู่เหย้าอีกเทียนี่ต้องมีแนวติดแล้วครับ รุ่นครับตัวนี้ ได้ฟังเอาครับ <coughs> อาจารย์ นกได้ฟังเสียงนี่ เพียงใดครับ คันบ่ออกมาก็จักจั่งใดอาจารย์ คือจั่งสิได้อยู่บ่เซานี่แหละ ก็เลยได้ออกมาครับ ออกมาก็ 15 เครื่องแล้วครับ ก็บ่ไกลครับ บ้านคุณตายามแล้วครับ อาจารย์ นกหลายครับ แถวนี้เขาเอิ้นท่าแก่ครับ เอา จะมันคู่ใส่กันดี เจ้าค่ำข่อยค่ำอยู่ครับ นี่ทั้งหัวผมกับมีครับเนี่ย เสียงหองครับ แต่ว่าผมต้องแนมนกกดครับ เพราะว่านกมันสู้กันครับ เอาอาจารย์ ว่ากันอีกละ โอ้ รุ่นผู้เดียว มาต่อผู้เดียวแล้วครับมื้อนี้ ศิลปินเดียว เอา ว่ากันไปแล้วครับ พอได้เฮ็ดคลิป ครับผมอาจารย์ ผมใส่ประมาณนี้แหละครับนี่ ถนนมันโค้งๆครับ ก็หม่องเบิ่งเหมาะอยู่ครับ นกป่าเงียบครับ สมานคู่เหย้าครับ อาจสิมีลุ้นอาจารย์ อาจสิมีลุ้นครับ สมานคู่เหย้าเติบอยู่ครับ ผมว่ามันอาจจะมีลุ้นครับ อาจจะโชคดีก็ได้ครับ ได้เมือเรื่องครับ นกต่อ โอ้ นกป่าตัวนี้สู้ดีอยู่ครับ อาจารย์ ตามที่ผมแนมๆเบิ่ง มีเสียงเดียวครับ มีแต่สมานเหียกครับ เหียกให้เจ้าของไปเอาให้ได้บ่อาจารย์ ผมก็ต้องเช็คให้มั่นใจครับ ออกแต่ละเทื่อ ก่อนที่เข้าไปเบิ่งมันครับ ถ้านกออก สมานต้องขันโยนครับ นี่นกสมานเหียกตลอดครับ คู่เหย้า เบิ่งในกล้องส่งไกลซื่ออาจารย์ แต่ว่าอยู่ใกล้ มีสมานเหียก เหียกตัวเดียวครับ ส่วนตัวมันสิเป็นจั่งใดเนาะนกป่าเนี่ย ถ้ามันติดนะอาจารย์ ถ้าบ่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งครับ <laughs> แต่บ่ติดก็แสดงว่าใส่มักง่ายโพด ฮะ ใส่หม่องคนบ่คาดนี่แหละ บ่คาดคิดว่าสิใส่ครับ ผมใส่ติดถนนเลย ส่วนมากก็ได้อาจารย์ ขณะนี้ก็ 16 กว่าแล้วครับ นาฬิกา 16 ก็สิ 17 17 ก็บ่แน่แล้วครับ ลุ้นไปนำจักหน่อย ระวังแต่นกกดล่ะครับอาจารย์ เอา ประมาณนี้แหละอาจารย์เอ้ย มื้อนี้ หลังจากเฮ็ดแม่พะเนียดอยู่เฮียนขึ้นได้นิดนึง ครับผม ยังว่ากันอยู่ครับ ครับผม อาจารย์ ถึงเวลาเอาลงแล้วครับบัดนี้ เลยพยายามเบิ่งเสร็จแล้วครับเนี่ย ผมใส่ โอ้ย เสียดายเด้ออาจารย์ สู้กันคักครับ โอ้ โอ้ ผมก็อ่านอยู่ครับ ผมมักอยู่นกสู้บ้านนี่ เสียงสูสีกันครับ กับนกต่อ เข้ามาบ่เหยียบมันเป็นจั่งใด เฮ้ย จั่งใด อาจารย์เอ้ย คันบ่ได้มื้อนี้นี่ แก้มือเลยครับอาจารย์ โอ้ย เฝ้าอาจารย์ เฝ้าคักๆ แน่ๆ แต่ว่าอาจารย์ โอ้ย บ่ลั่นจักข้างนะครับ อยู่ค้อนซ้อนครับอาจารย์ ใกล้ๆ กันกับนกต่อแล้วครับ โอ้ย ตายๆ ต้องมีการแก้มือครับ เอาอาจารย์ เขาจังซี่ครับนี่ หวงคักแล้ว โอ้ เฉพาะว่ามันคู่ใกล้กันแล้วอาจารย์ เอาครับ สู้คักนกตัวนี้ ออดน้อยออดใหญ่เป็นครับ นกป่าครับ เอาอาจารย์ ก็ในคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละครับ โอ้ ต้องเอานกฝึกแอบครับบัดนี้ มาใส่มันครับ สมานมื้อนี้จัดการบ่ได้ครับ ผมใส่ต่ำครับโพด ค้อนมันต่ำโพดอาจารย์ โอ้ย ใส่ฟ้าวโพดครับ เอาครับอาจารย์ พิจารณาเบิ่งค้อนแล้วบ่เป็นตาเหยียบครับ การใส่ผิดพลาด สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามช่องช่างต๋อยมาตลอดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ